สวัสดีค่ะ อยู่กับบ้านสวน สวัสดีตอนเช้า มื้อเช้านี้ฝนตกเด้อพี่น้อง ตกตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วล่ะ ก็ตกปล่อยๆ มื้อนี้ตื่นเช้ามาก็ตกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงข้างหน้าเนี่ย จะปลูกดอกไม้ให้มันสวยงาม แต่จะมามามาให้เบิ่งภาพก่อนที่เราจะเราจะตกแต่งมันก่อนนะว่าก่อนและหลังนี่มันจะแตกต่างกันบ่ อันนี้ทางเข้า อันนี้ทางเข้าสวน เนี่ย ตรงป้ายนี้เราก็จะเอาต้นไม้มาปลูกเราจะเอา เอาเบี้ยดอกไม้ที่เรามีอยู่ในสวนนี่ล่ะ ไปขุดมาแล้วก็มาปลูกเราเราจะบ่ซื้อเนาะ ประหยัดงบ ประหยัดงบ สวย สวยแบบประหยัด นี่อันนี้ทางเข้า เนี่ยสองข้างนี่ เนี่ยเนี่ยสองข้างทางเนี่ย จะเอาดอกไม้มาปลูก จะไปหาขุดเอานำตามนั่นล่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่า เออ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วว่ามันสิมีความสวยงามเกิดขึ้นบ่ มันสิมีความสวยงามเกิดขึ้นบ่ อันนี้ถ้าเราจะเข้าในบ้านนู่นเนาะเราก็ขี่รถไปทางพู้น นี่เขาเจ้าทำอ้อยเนาะ ตรงข้ามนี่เขาเจ้าทำอ้อย อันนี้ ตรงป้ายนี้เราก็จะเอาดอกไม้มาปลูกคือกัน เดี๋ยวรอเบิ่งว่าถ้าเราปลูกแล้ว มันจะออกมาเป็น มันจะดูดีขึ้นบ่นะ อันนี้สายยางที่เราดึงน้ำบาดาลขึ้นมาไว้ใช้ไว้อาบเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็นอนอยู่นี่อยู่สวนเลย เพราะว่าเราบ่ทันได้มีระบบไฟฟ้า เราก็ใช้แสงโซลาร์เซลล์เป็นหลักอยู่ในสวน อันนี้ก็ใช้ใช้รถอีแต๊กดึง ดึงน้ำขึ้นมา แล้วก็ต่อไปตรงที่ห้องน้ำไว้ซักผ้าล้างถ้วยอาบน้ำ เดี๋ยวเบิ่งกันนี่ เบิ่งอันที่มันบ่ทันได้ตกแต่งก็สิบ่มีหยังหลายดอก เราก็สิเอาต้นไม้มาปลูกแล้วก็เฮ็ดรั้วเล็กๆให้มันนะ แบบเออน่ารักน่ารักจั่งซี้นะ นั่นยาวไปถึงข้างในเลย เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน มาอัปเดต อัปเดตรั้ว โอ้ ดาราบ่ได้รับเชิญ หนีแม่สูเฮ้อ ไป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  โอ้ย นายแบบอะ เอาเข้าไปคักๆอะ โอ้ สุดยอดเลย หน้าตาเสยเลยเนาะ โอ้ ซุมนี่ อันนี้คือมื้อนั้นที่เรามา ไอ้ว่าเราสิมามีการเปลี่ยนแปลง มันก็บ่มีหยังหลายเดะพี่น้อง ก็เราก็เอาไม้ไผ่มาตอกให้มันเป็นรั้วนิดหน่อย ให้มันมีขอบมีเขตนะ เบิ่งแล้วให้มันแบบว่างามตานะ มันก็บ่ได้พิ พิเศษอิหยังดอก มันก็เป็นรั้วไม้ไผ่ธรรมดา แต่พอเราตอกรั้วให้มันแล้วมันก็สิมีสัดส่วน ก็สิดูเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งตรงข้างใน ว่าจะปลูกดอกไม้ตรงนี้ก็บ่ บ่ทันได้ปลูกเลย แต่ว่านำ นำรอบรอบนี่ นี่เราก็ปลูกแล้ว อันนี้ดอกดาวกระจาย ดอกดาวกระจาย ก็ปลูกไปเลย ก็มันน่ะ เมล็ดมันหล่นนำแถวนี้เราก็ไปเอา ไปแงะเบี้ยมันมาเหน็บไว้นะ ก็ยาวไปเด้อพี่น้อง พู้นน่ะยาวไปเด้ เดี๋ยวฝั่งทางนั้นบ่ทันได้เอาดอกไม้มาลงเลย ให้เดี๋ยวให้รั้วมันเสร็จเรียบร้อยก่อน ประมาณนี้ละ ก็บ่มีหยังหลาย ก็ไม้ไผ่อยู่นา ไม้ไผ่ที่เราปลูกไว้ล่ะอยู่นา ของเจ้าของบ่พอเด้อพี่น้อง ตัดเอาอยู่นาของเจ้าของบ่พอ ก็เลยไปลักเอาอยู่ข้างนา โอ้ย เว้าเล่น บ่แม่น ไปขอซื้อเขาเจ้ามาตื่มกัน <laughs> อย่าไปหาลักเด้อพี่น้อง มันบ่ดี ซื้อเอาไปซื้อเอาไปขอซื้อเพิ่น เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปข้างใน นี่เราก็ปลูก ก็มีต้นดอกไม้ มีไฟประดับพร้อมเด้นี่ นี่ยามมื้อแลงมันก็สิติดไฟประดับ ซื้อมาประดับสวน เป็นของโซลาร์เซลล์ ก็สวยงามดีอยู่เด้พี่น้อง อันละร้อยกว่าบาทนี่ยาวไปนะ ยาวไปยาวไป อันนั้นก็บ่ได้แล้วคัก นั่น แบต แบตสว่านมันเบิดก็เลยหยุดไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ตะปูตีแหม เราใช้แบบสว่านไร้สายนะ สว่านไร้สายเจาะ เจาะบัดทีนี้เราก็เอาแหนงไม้ไผ่น่ะ ตี ตีเข้าไป สอดเข้าไป เนี่ย เอาสว่านไร้สายเจาะแล้วก็เอาแหนงไม้ไผ่ตี ตีเข้าไป มันก็สิเป็น บ่ได้ใช้ตะปู ฝั่งนั้นก็เหลือ บ่ทันได้แล้ว อีกหน่อยหนึ่ง แต่ก็ใกล้แล้วแล้วล่ะ มื้อละนิดมื้อละหน่อย ทำแบบแขวนกระถางพร้อม เป็นบรรยากาศแบบนี้ อันนี้เราเอาแหนงไม้ไผ่ที่เราที่มันติดอยู่ลำมันน่ะ ทางข้างมันน่ะ แหนงไม้ไผ่ เราก็วัดให้มันได้ระดับ เราก็เอามาไขว้ๆได้ประโยชน์อีก บ่ต้องทิ้ง นี่เดี๋ยวก็สิปลูกดอกไม้เพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่ามันก็บ่ทันได้หลายคัก ก็สิปลูกเพิ่มเข้าไปอีก สิเอาดอกคุณนายตื่นสายนี่ล่ะ มา มาปลูกเพิ่มให้มันกระจายกันหลายๆ แดดบ่ค่อยออก ดอกมันหุบแล้ว ข้างนี้ข้างนี้เหลือรั้ว ก็สิเฮ็ดเหมือนเดิม เอาแนงไม้ไผ่มาตีระแนงให้มันเหมือนเดิม นี่ประมาณนี้ล่ะ ถ่ายมาให้เบิ่ง โอเคได้อพี่น้อง บ่มีหยังหลายคลิปนี้ อัปเดต รั้วดอกไม้ซื่อๆ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย